ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆค่ะ คุณแม่ทำคลิปผ้าสวยงามทุกวันค่ะ ค่ะเป็นลาย เชิงสไลด์ทางด่วนนะคะ งานขาวดำนะคะ ค่ะเชิงสไลด์ทางด่วนงานขาวดำค่ะ ค่ะสานตะกอทอมือค่ะผ้าสานตะกอความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ คนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ ค่ะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้เด้อคนออกอ้วนคนจ่อยคนผอมก็ใส่ได้จ้า1,650 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ1,650 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ1,650 บาทค่ะ แม่ยายหมอเขาจะไปส่งตอนไหนล่ะ
ไอ้สวัสดิ์ไปส่ง
ไปล่ะเต
ที่เขาแล้วเลยนะที่จะได้ดอกไอ้สวัสดิ์ไปส่งเอง
เออคุณยายสวัสดิ์ไปส่ง จ้ะ1,650 บาทนี่ก็สไลด์ทางด่วนเป็นพื้นผ้าเป็นสีแดงนะคะ ค่ะรหัส15ค่ะ1,650 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ1,650 บาท สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ1,650 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ1,650 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาค่ะ เชิงสไลด์ทางด่วนค่ะผืนผ้าเป็นสีแดงนะคะ วันนี้ลมกระโชกค่ะ ค่ะคุณแม่ถ่ายคลิปก็ถ่ายยากอยู่นะคะ ลมกระโชกค่ะ ค่ะ เพราะว่ามันเมื่อวานมีฝนโปรยนิดๆมาอยู่ค่ะ แต่แบบไม่มีน้ำค่ะ ตกแบบพอ ปลีๆโปรยๆนี่ค่ะ1,650 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ1,650 บาทนะคะ เชิงสไลด์ทางด่วนค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นลายขอค่ะ เป็นขอขั้นนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ ตอบลูกค้าทางไลน์นะคะ ติดตามภาพรวมติดตามคุณแม่ติดตามทางช่อง YouTube นะคะ ดูภาพรวมดูทางช่อง YouTube ค่ะ ภาพนิ่งค่ะ ให้ add ไลน์นะคะ ค่ะ add ไลน์เข้าหาคุณแม่ค่ะ ถ้าทำไม่เป็นให้ลูกให้หลานทำให้นะคะ add ไลน์นะคะ เพราะว่าคุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์ค่ะ
พี่เสร็จแล้วพี่ม่วน
ค่ะลูกค้าทางไลน์1,650 บาทค่ะ
พี่มองนี้นะหมอกข้างไหนนะหม
ค่ะ 1,650 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,650 บาทค่ะ สวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,650 บาทนะคะ ค่ะนี่ก็ลายเป็นสีเหลืองทองค่ะ เป็นดอกไอ้ลายค่ะ ค่ะสีเหลืองทองนะคะ ค่ะเป็นลายเต่างับค่ะ สวยค่ะ เชิงล่างเชิงบนก็บริวารช้างน้อยตามมาค่ะ เพราะว่าสุรินทร์ของเราอีสานใต้นี่ค่ะ ท่านจะ ค่ะอีสานใต้นี้ เอาไปโลดสองฮอนะคะไปโลด
เอ้ยพอกินกับของยัง
ค่ะ 1,650 บาทค่ะ เป็นโซนอีสานใต้ส่วนมากนี้ จะเป็นสัญลักษณ์ช้างน้อยนะคะ ค่ะ เพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์เอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เป็น ค่ะเมืองสุรินทร์เมืองช้างค่ะ เพราะว่าที่อำเภอคุณแม่อยู่นั่นแหละอำเภอท่าตูมค่ะ จะมี ค่ะจะ เป็นหมู่บ้านช้างค่ะ เป็นถิ่นที่ท่องเที่ยวนะคะ ค่ะหมู่บ้านช้างค่ะอำเภอท่าตูมบ้านกระโพค่ะ บ้านใกล้ๆบ้านคุณแม่นั่นแหละค่ะ ค่ะ 1,650 บาทค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะโทนสีเหลืองค่ะ สีเหลือง ค่ะเป็นผ้าสีเหลืองนะคะ ลายเต่างับค่ะ ค่ะใส่แล้วทำให้ขาวผ่องนะคะผืนผ้าค่ะสีนี้ค่ะ 1,650 บาทค่ะ สวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,650 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,650 บาทค่ะ ค่ะเป็นงานสามตะกอทอมือค่ะ สวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ 1,650 บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะสีนี้ค่ะเขาเรียกว่าสีพื้นผ้าเป็นสีกะปิค่ะ ลายก็คือลายดอกมะเขือปากกาต๊อปค่ะ 1,650 บาทค่ะ สามตะกอทอมือค่ะ ความยาว 2 เมตรกว้าง 1 เมตรมาตรฐานของผืนผ้าค่ะ คนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ 1,650 บาทค่ะ เป็นงานสามตะกอนะคะ ค่ะพื้นผ้าสี ค่ะเป็นสีกะปิค่ะ ค่ะช่วงนี้คุณแม่จะขายของราคาย่อมเยาไปก่อนนะคะ เศรษฐกิจช่วงนี้ เศรษฐกิจทรงตัวอยู่ตัวนะคะ ไม่พุ่งนะคะ ค่ะจะอยู่ตัวขายของก็ช่วงนี้ก็เงียบนะคะ ค่ะ 1,650 บาทค่ะ เอาของราคาสูงมาขายขายไม่ได้เลยค่ะ คุณแม่ค่ะ ค่ะต้องขายราคาย่อมเยาไปก่อนค่ะ ค่ะพื้นผ้าผืนนี้ก็ออกโทนสีชมพูนะคะท่านไหนอยากได้สีหวานแหววก็ โทรทักคุณแม่มาได้ค่ะ 1,650 บาทสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,650 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,650 บาทค่ะ ค่ะสีชมพูนะคะ 1,650 บาทค่ะเสียงหยังเข้ารบกวน
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในสนามบ้านเราอีกครั้งเมื่อน้องพยาบาลสาวคนหนึ่งที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในโรงพยาบาล
ค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ 1,650 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็ลายดอกมะเขือนะคะ ค่ะลายดอกมะเขือปากกาต๊อกค่ะ 1,650 บาทสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,650 บาทสามตะกอทอมือลายดอกมะเขือนะคะ ความยาว 2 เมตรกว้าง 1 เมตรมาตรฐานของผืนผ้า ค่ะผืนผ้าเป็นสีเม็ดมะขามนะคะสำหรับผู้สูงวัยนะคะ ค่ะท่านไหนยังไม่ได้ของขวัญให้กับญาติพี่น้องค่ะ ค่ะช่วงปีใหม่ไทยนะคะค่ะมองหาผ้าไหมสวยๆกับแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะค่ะไปฝากญาติพี่น้องค่ะ 1,650 บาทราคานี้พอหยิบพอจับนะคะพอเอื้อมมือถึงนะคะ ค่ะ 1,650 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,650 บาท ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,650 บาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ